สมัยก่อนผมอ่านหนังสือเรื่องอาจารย์ฟั่น ตอนนั้นผมยังนับถือศาสนาคริสต์อยู่ ผู้ใดไปวัดป่าอุดมสมพร ก็จะเห็นรูปปั้นอาจารย์ฟั่นเขาปั้นจากดินเผาด่านเกวียน เล่าเรื่องตั้งแต่ท่านเกิดมาจนบวชจนมาถึงตายท่านไปไหนมาไหนเขาก็ทำเป็นรูป มีอยู่ตอนหนึ่งในประวัติของท่านเล่าว่า ท่านเดินทางจากสกลนครกับหมู่คณะ กรรมฐานเหมือนกัน ลงไปกรุงเทพ ต้องผ่านดงพญาไฟดงพญาเย็นปากช่องคลองขนานจิต นี่ทางจันทึกลงไปนี่หางดงไปนี่ปางอาโศก เนี่ยแต่ก่อนมันเป็นดง ป่าดิบดงดำหุบเขาป่าพงดงดอน มีเด็กน้อยพ่อขาวคนหนึ่งไปด้วย พอได้ประเคนของยามจำเป็น ไอ้ตัวเด็กนั้นมันไปทำผิด มันไปดึงไม้ออกมามันก็แก่ไปตามดินไปก่อไฟ นี่พี่น้องทั้งหลายที่มาปฏิบัติธรรมในป่าเนี่ย ถ้าอยู่ที่นี่ คงไม่เป็นไร ถ้ามีผีกองกอยเงาไหวมันก็ย่านเข้ามาหลายโพด ถ้าอยู่ในป่านะ ผู้ใดเอาผ้าถุงไปพาดตามต้นไม้ เอาผ้าไปตากไว้ตามพุ่มไม้ ไปดึงฟืนดึงอะไรลากดินมาเนี่ยพวกนี้ผี ใจปานไปด่าแม่เขาเจ้าคนเดี เครียดแห้งตัว <coughs> เตรียมตัวโลดเจ้า บ่เสือล่องเบิ่งก็ได้ ให้มูหนีเบิดซะก่อน อยู่หนีเจ้า เอาไปตากไว้เบิ่งในข้างในนี่ เอาไปตากพุ่มได้ก็ได้แล้วไปแก้ฟืนเล่นอยู่หัน แล้วก็เมื่อแรงกับกลางกดนอนอยู่หัน มีอยู่ดอกผู้ออกมายาม พระหลายองค์แล้วหอบบาทเวิร์นมาจากผลนี่นะ ตู้สางห้องเอิกเอิกอยู่ตะกี้ไป ถ้าอยากจะให้ เห็นชัดๆเก่งกว่านั้นก็ไปภูงัว ถ้ำจันทร์ ลองดูเลยก็ได้บ่พอมือ คืนเดียวเท่านั้นแหละ ไปทำจันบนหมักหอยกองจุดพูนมีแต่กาบหมักหอยนั่น เจ้าจึงเอาสินเจ้าหรือเอาผ้าเจ้าไปตากไว้น้ำพุ่มไม้ จึงไปแก่ฟื้นบานนี่ เอามันแก่ขี้ดินลากลากนอนถาโลด ว่าแต่คำ เห็นโลดแล้วล่มวุ่นวุ่นมาเสียงห้องว่าไอ้ว่ายมา แต่ก่อนเราก็ไม่เชื่อ สิ่งเหล่านี้ อ่านในหนังสือพระเวทเป็นตะย่าน บ่เชื่อหักสีย่านอยู่ได้ พามก็ลัดเล็งเหลี่ยวในระหว่างผู้ผาสุริยาเอียงคำแรงลง คำแรงลงใหม่ ผียาไหวห้องขนพ่องพงคางเสียงบางหลัวซุ่มเสือสมอยดงกองกอยกัก อู้คือจะเป็นตะยานเถอะเว้ยว่าสันผียาไหวห้องในดง บ่เสือหักสียันยาน ไปอ่านประวัติอาจารย์ฟั่นว่า เดินทางไปถึงกลางดงพญาเย็นเด็กมันไปทำผิด มันไปลากเอาไม้แห้งๆลากดินมาก่อไฟ เอาผ้าไปตากไว้ในพุ่มไม้ พอตกมืดมาเท่านั้นแหละ เสียงลมในภูเขาดังสนั่นหวั่นไหว สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงโหยหวน เย็น แลมน่ากลัวว่ากองก้อย กองก้อยมาโดนเติมว่ากักวันนั้น ก็ลงกักแล้วเราว่าไงดีแบบนี้ ในฝากของประเทศลาวยังมีอยู่ ทั้งภูเขาคุ้ยทั้งคน แต่ก่อนว่ามันย่านแก้ว ผีกองกอยย่านแก้วว่าสันเป็นนี่แก้วเดี๋ยวนี้กินหัวแก้ว เมื่อสงครามประเทศลาวทหารแก้วตายบ่ฮู้เรื่องเป็นจำนวนบ่น้อย มันเบิดหนีกันแล้วบ่หรือใดบ่ดี ตัวเนี้ยในหนังสือในประวัติเรื่องอาจารย์ฝันว่า เมื่อมันร้องมาเนี่ยทุกคนก็นึกเป็นห่วงเด็ก ก็เอาเด็กมานั่งกลาง เอาด้ายสายสิญจน์รอบ พระกรรมฐานทั้งหลายก็นั่ง สมาธิ นั่งปลกเด็กตัวนั้น ในประวัติว่าหลวงปู่ฟั่นก็ได้ยินมันร้องเข้ามาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา เสร็จแล้วท่านเพ่งจิตของท่านไปหาเสียงนั้น มันเกิดแสงวาบ แล้วก็เห็นตัว เหมือนคนตัวน้อยๆฟันเต็มปากผมยาวๆห้อยอยู่บนต้นไม้ตกพลอยร่วงพลอยลงมา เสียงนั้นก็หายไป ทั้งคืนไม่มีอีกเลย ผมอ่านแล้วบอกโอ้ยขี้คุยเว้ยพระสัน เนี่ยเจ้าของเห็ดบ่เป็นบ่หูจักว่าคุยโลดเนี่ย พอเรามาทำสมาธิ มีแล้วนี่บางคนมีแล้วนี่ เริ่มตัวใหญ่ๆนั่น ครั้งแรกก็อาจจะตัวโยกสักหน่อยก็หัวปักใหญ่หัวเจ้าของนี่ แน่นเหมือนเป่าลูกโป่งเข้าในหัวสักพักตัวใหญ่ขึ้น นิ้วมือเท่ากับแขนนี่บาดนี่ หันใจคอยๆคือจังไหลยืดยาดยืดยาด ถ้ามันเป็นอย่างนี้มีแสงแล้วนะ ดีไม่ดีรู้เองออกแสงเปรี้ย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 สปาร์กแล้ว ถ้าเพ่งไปทางไหนออกทางนั้น มาบมาบเสียง แสงเขียวปื้อ ถ้าจิตเป็นอย่างนั้นไปอยู่ป่าอยู่เขาผีย่านบักแก่กันจันบักนี่ พอเราอ่านดูแล้วเราไม่เชื่อ พอเรามาบวชเราทำสมาธิมาเอ้า ห่วยบ่แม่นเมนอยู่บ่แล้วเฮาก็คือมีแม่ๆมามาบอยู่ว่าซั่น ผู้ใดมีสมาธิน้อยก็มีแม่ๆมามาบคือฟ้าเหลื่อม มีละนี่มีคู่คนเดียว พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าปภัสสระมิทธภิกขเวจิตตัง อาคันตุเกเสหิอุปกิเลเสหิอุปกิลิถัง ภิกษุทั้งหลาย จิตนี้มีลำแสงซ่านไปนะเป็นว่าปภัสสระปภัสสระ มันมีเรเดียนของมัน มีลำแสงซ่านไป เนื่องจาก กิเลสมันเข้ามาเป็นแขก ความรักความชังพวก สั่งสมอกุศลกามารมณ์อะไรมาเป็นของสกปรก มาครอบงำอันความสว่างไสวนี่เลยมืดตื้อเข้าตื้อเข้า เลยไม่มีแสงจริงๆยังมีอยู่แสงอยู่ข้างใน พอเราทำให้มันสงบ พวกมืดๆนี่ก็เริ่มสว่างอีกหน่อยก็มีลำแสงซ่านไป เมื่อพระพุทธเจ้าสอนในเรื่องนี้ท่านจึงมักจะสอนให้พระเณรของเราเนี่ย เข้าป่า บนใดเป็นตาย่านให้ไปหัน เฮามานั่งเบิดหมู่มันก็บ่ย่านเด้มีแต่หมู่ ก็ดีอยู่ขันสินอนก็ย่านทับหมู่นี่พ่อได้ย้อน เราไปนั่งผู้เดียวบางแน่เลยสิเหงาตุบสูบได้บ่นี่อยู่บนได้ผีหลายๆพุ่น อันนี้เทศในฟังยังตก มันบ่ย่านนะ ถ้าไปที่กลัวๆนี่กลับจะมีสติ กลับจะมีสมาธิ นั่งไปแล้วเสียงยางจึกจึกห่วยกินกูบาดนี้แล้วนอนมันจะขิงนิ่งไปหาไผบาดหมู่กับบ่มี เอาไปมากับมือเศร้าไปหาบาดที่มาเป็นหมู่กอดบาดไว้เองเต่ง ผมบ่เห็นไผหรอกผมเห็นผมนี่ ว่ามันเจ้าของสิเก่งเว้ยอยากจะลองว่าซั่นไปอยู่ในผีปราสาท เฮ้ยคำมาหน่อยเดียวดังห้อว้ายมันไหวไม่ยังโง่ไปที่รถขนลุกเป็นปุ่มขึ้นบันนี่บ่เคยเห็นญาติจักเถื่อ เหือแตกออกบันนี้หนาวๆก็ได้ ฝ่าโดนเติบดังวืดวืดวืดจุบหลด วืดมันแต่ทางอื่นมากึบใส่ต้นไม้บนเฮาอยู่กลางกดหั่น เจ็ดไม่แห้งหล่นขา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 ว้ายมันยังนอบาดนี่นอมันมือเศร้าไปหาบาทผลมาเป็นมูกอดบาทไว้อีกติ่ง ไฟสายมีก็บ่เอาได้บาทนี่ เอาบาทผลเป็นมู จิตมันย่านบาทนี่ เฮ้ยบ่ได้คิดฮ้อนหัวไผจักเถื่อ ขิงนิ่งเบิ่งแต่ลมหันใจอย่างเดียววันนี้มูล็อกแข็งเป๊ะเลยกอดบาทแข็งเป๊ะเลย เหือออกไว้ดนดนเข่าเศร้าเหือออก จิตเป็นสมาธินิ่ง พอเรา ทำกระเพื่อมนิดออกแสงพัก หัวย่านก็หลุดเศร้าบาดนี่เศร้าย่านไอ้หมอวืดนั่นก็มาอีกแล้วบาดนี่วืดตึ๊บ ขาเกินเทิงผล ขนบลุกปันไดบาดนี่ ขนลุกแต่ข้างหลังหยาบขึ้นมาหางอนนี่ <laughs> บ่เบิดโตปันได มันหยังหนอว่าสัตว์เดบาดนี่ ดนเติบวืดมาอีกตัวที่สามบาดนี่ จึบ ผีกับผีเถอะเว้ยว่าสันเดเพิ่นว่า เพ่งไปที่ไหนเนี่ยมันออกแสงไปหมดเลยบัดนี้มาบมีบมาบมีบ ไม่บ่ย่านไว้จิตบาดนี้ ไฟสายกูอยู่ไสหนอเพิ่นว่าได้บาดนี้คือพ่อไฟสายไว้บาดนี้แต่กี้ได้แต่บาท จักสิไปบินบาทบนไหน เอาไฟฉายออกมาเลยมันอยู่ไหนเว้ยว่าซั่นเบิ่งก่อนนะบาดนี้ว่าซั่น เยี่ยงกันไปเลยเว้ยตัวบักไงหนึ่งแนวลาบแซ่บ บักบางด้วย โอ้ยก็ย้อนมันบ่ตายมันมาอยู่ผีประสาเขารู้ว่ามันเป็นผี คันมันอยู่บนอื่นละมึงเด้อคิดอยู่ ขี้เพี้ยของอำลำดีแต่ได้นั่นเพิ่นนั่น ความกลัวนี่ทำให้มีสมาธิดีดี อันนี้มันสิย่านยังนี่ มีแต่สิอยากนอนเท่านั้นแล้ว คอยจองได้ต้นไม้รัดพระบา ญาติเดมูญาติต้นไม้เพิ่น พาไปอยู่ทุ่งกำมังเบิดหมู่ ขี้ข้านสอนเว้าจังไดมันก็เงานอนงงงากอยู่มือได้ก็ได้ พาไปพงกะมังผลจังหวัดชัยภูมิ ทุ่งสวนสัตว์เปิด ตั้ง 900,000 กว่าไร่ ของ พระราชินี ไปหงกมั่งว่าจะมีเสียงเสือร้องตั้งแต่ตะวันยังไม่ตกดิน เขาเทวดา ห่อมาแล้วเสือมาเวอ มาเวอโอ้ยมือแรกก็จบเจือเพิ่นพากันย่านเสือ ไปเหี่ยวก็ได้เอื้อนกันหันนี่กรรมฐาน นั่งเข่าผู้ลังคนเหี่ยวสิถุงพลาสติกอยู่ในมุ้งพนบาทนี่ โอ้ยสมน้ำหนาเด้วะนั่งสมาธิเที่ยงที่หลี่เพิ่นย่านเสือ ตอกใส่สองมึงออกมาเนี่ยโกนแข้งเสือบ่เนี่ย เจอเป็นเสียงเสือห้องหรือเป็นเสียงคนโกนบาดเนี่ย เสือมามันก็สิบ่กล้ากินที่มันสิว่าขู่มัน มันข้านมาทั้งเนี่ย ถ้านั่งโกนสำนาบ่เป็นนอน บางกี้นี่ก็เอาอยู่ที่ส่งนี่โกนท่าถาดอยู่นี่ ถ้าพุนเดเป็นจังไดบ่โกนหากันบ่ โอ้ยต่อไปเนี่ยเอาเทปหน่อยย้ายไว้ฟังเสียงโกนแข่งกัน ขอเมตตาท่านอาจารย์ให้ความกระจ่างแก่กับผมด้วยคือกระผมมีข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องที่ชาวบ้าน เขาเล่าลือเกี่ยวกับเรื่องผีสาง ผีซื่อๆกับพ่อยังมีสางอีกได้ป่ะนี่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเรื่องเกี่ยวกับผีปอบ เรื่องนี้แถวบ้านผมเขายังเชื่อกันอยู่ เพราะพระแถวบ้านผม ไม่นำเอาปัญญามาเสนอให้ชาวบ้าน เข้าใจในเรื่องคำสอนของพระศาสดา ไว้อยู่ในเขตบ้านของผมเป็นพระผู้นำในทางที่เสื่อมเสีย ไม่รู้จะทำอย่างไร อันนี้ก็น่าเป็นห่วงนี่เป็นจุดหนึ่ง ส่วนมากคนเราเชื่อพระ เมื่อพระสอนเขาเรื่องพูดผีปีศาจผีสางข้างแดงคนทางเบาคือแต่ตัว ขนไก่อยากให้ตกขนนกจะให้หล่นผีปอบจะมากายผีพายจะมาใกล้สัตว์หางหีผีหางกองผีอยู่ใส่มันหางไล่มาเบิดดอกหางกองก็เห็นผีบ้าบ่จะมีหอนหาง จริงๆแล้วเรื่องเหล่านี้มันก็มีแต่มันไม่เกี่ยวกับพุทธศาสนา หลักอิทัปปัจจยตาเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มี เมื่อยังมีความเชื่อ เป็นผลิตผลของโมหะเป็นผลิตผลของอวิชชา สิ่งเหล่านี้ก็จะมีมากมายขึ้น ถ้าจะให้ดีคนไหนเป็นผีปอบนั่นเอามานั่งสมาธินำเฮานี่ ห่อ70,000ตายเบิดผีปอบ บ่มาได้เจ้าปอบนั่นย่านแท้ได้ย่านแนวนี้ เพราะว่าปอบนั่นก็คือกิเลสนั่นน่ะ ไปอยู่ศาสนาคริสต์ตายเบิดผีปอบ เขาบ่สนใจน้ำปอบน้ำเปิบอหย่างบาดนี่จักไผกินไผ แม่นบ่มีปอบมันหักเกิดหักตายอยู่จังซี่คนหัน อาตมานี่เป็นคนอปรีชีกระดาน ตั้งแต่ยังเป็นบ่าวผู้ใดว่าเป็นผีปอบเราไปโลดมันแท้ผีปอบผู้สาว แห้งไปหาถือเทปไปอัดผีปอบ เพิ่นให้เบิ่งเบิ่งผู้สาวงามๆว่าผีปอบเขา โอ้ยผู้จบผู้งามสมัยมันบ่งามยิ้มหวานๆเป็นหยังล่ะเอาเทปไปอัดกับ เจ้าคือบ่กินข่อยเน่มันแห้งเป็นตะแสบตัวอ้วนๆเป็นหยังจึงไปหากินแต่ผู้จ้อยๆแท้ ว่าไปว่ามาเป็นเฮ็ดตาหน่อยซะเล่นใส่ผีปอบผู้สาว ว้ายว่า มันบ่กินได้แนวนี่ว่าซะดอกมันสิไปแนวอื่นผู้ได้หันว่าซั่น พอไปว่ามาออกจ่อยอยากอายจ่อเพิ่นว่า มืออื่นมือฮื้อมาเข้าอีกเด้อข่อยสิมายาม ว่าแต่ผีปอบเขาผู้สาวข่อยไปโลด เศร้าโลดขันไปหาหลายแท้บ่ได้ได้บัดนี้เพิ่นสิมาหาเฮา บ่แม่นปอบได้มาบัดนี้บักโตผู้ผีปอบเขาหันมาใกล้ว่า ยาวบ่สนะสิไปเล่นน้ำผีปอบได้แนวนี้ว่าซั่น ถ้าเราให้ความเชื่อความสนใจเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีความสำคัญขึ้นจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องโมหะอวิชชาไม่มีความหมายใดๆในทางพุทธศาสนา ไม่ให้พระพูดไม่ให้พระสอนไม่ให้พระเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้ผู้ใดเคยอ่านคิริมานนทสูตร ฉบับภาษาตัวธรรม ฉบับภาษาตัวหนังสือล้านนาทางเมืองเหนือ อาตมาเล่าให้ฟังเขาๆก็ได้ พระพุทธเจ้าเอ่ยเรื่องพระพุทธเจ้าสอนพระคิริมานนท์เป็นไข้ พระอานนท์ก็ไปทูลไปบอกว่าไข้แล้วเพ้อเหมือนถูกผีเข้าเหมือนอะไรต่ออะไร ในตำนานคิริมานนท์ภาคเหนือเมืองล้านนา พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าดูก่อนอานนท์ เราจะทำนายไว้ให้เห็นในอนาคตการนู้น จะมีโมฆะบุรุษผู้ปรารถนาลามกจะมาบวชในศาสนานี้ ปรารถนาลาภสักการะ เขาจะศึกษาเพียงเล็กน้อยก็จะอวดดีกันไป เขาจะบอกว่าตัวแรเห็นผีตัวรู้จักผีตัวเองพูดจากับผีได้ ดูก่อนอานนท์ผู้ใดพูดว่าตัวรู้จักผีตัวแรเห็นผีตัวได้ยินเสียงของผีพูดจากับผีได้ พึงเชื่อเถิดว่าเขาเป็นมิจฉาทิฏฐิภายนอกพุทธศาสนาไม่ใช่สิทธิ์ของเราตถาคตจะได้ถือเอาเป็นครูบาเป็นอาจารย์ เขาเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้ากลเจ้าอุบายอุตริทั้งนั้น เราจะทำนายไว้ให้เห็นในอนาคตจะตการจะเกิดมีบุคคลอย่างนี้มาบวชในพุทธศาสนา เราเรียนกันเพียงเล็กน้อยก็จะอวดดีกันไปว่าตัวแรเห็นผีได้ยินเสียงผีพูดจากับผีได้ จากนั้นมรรคผลวิเศษจะไม่เกิดขึ้นแก่เขา เขาเป็นคนเจ้าเล่ห์กลเจ้าอุบายอุตริทั้งนั้นเมื่อเธอรู้แล้วจงสังวรระวังจงละเสีย อย่าให้มันมีไม่ใช่ศิษย์เราตถาคตเป็นมิจฉาทิฏฐิภายนอกศาสนา เดี๋ยวนี้มีนะมันเฮ็ดว่ายากเฮ็ดแนวนี้ ไปอัดเทปฝังขี้ดินไว้ เอาก้อนขี้หินจ่อดีๆเทปฝังทางในเจาะเป็นรูเอาใบไม้มาทับ ทำเสียงคางโอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วก็ไปหาส่วนหมู่มานั่งบัดอยู่ในวัดในป่า ผีประสาแห่งคัก เจ้าของก็นั่งเบ้าผู้เดียวมานี่เบ้าภาษาเล่าอันละภาษาสนธยา แนวหมู่บ่หูจักนำ เบ้าลายบ่าเจ้าเราโจราเจไปนะ ว่าเพิ่นเบ้าก็ผีด้วยนะ พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าสนธยาภาษา ภาษาแห่งความมืดมนซึ่งคนอื่นไม่รู้เขาว่าเอาเองเจ้าเล่ห์ เพิ่นว่าเพิ่นเทศให้ผีฟังผม เทศให้คนธรรมดานี่ก็ยังบ่ฮู้จักความอยู่แล้ว ยังดันไปเทศให้ผีฟังผลบาทนี่นั่งสวดอยู่แล้วบัด หลังเทื่อสวดก็บ่ได้ยินเสียง เฮ็ดข้างอยู่งับ งับอยู่ปานข้างขากบาดนี่ เคยเห็นอยู่ว่าข้างคางคคก อยู่ใต้ห่มไม้ยามแลงนั่งอยู่มันเฮ็ดงับ คนไปเห็นก็อัศจรรย์บัดนี้เฮ็ดหยังล่ะปู่ว่าซั่นเขามาฟังเทศเต็มไปหมดเทศให้เขาฟังว่าซั่น คันมาเทศให้ซุ่มนี่ฟังเขาผัดบ่ฟังบัดนี้บ่ฮู้จักความสิเทศให้เขา ก็เลยเฮ็ดข้าง งับอยู่ปานข้างข้างขาก คนโง่ทั้งหลายก็หลั่งไหลไปอุ้ยอัศจรรย์เพิ่นเทศให้ผีฟังผลว่าซั่น ส่วนหมู่ม้าบาดนี้ เปิดเทปซึ่งตนเองนั่นแหละพวกของตนเองน่ะทำไว้ ฝังลงไปในดินนู่น แล้วก็เอาใส่ก้อนหินเจาะรูหินเอาลำโพงเข้าไปในนู่น ไปเบิ่งแน่อยู่ที่อเมริกาที่ โอลันโด เขาทำอาณาจักรผี อาตมาไปเข้าแถวดูผีอุ้ยเกือบเป็นลมตายมันห่อนแดด มันแห้งเห็ดเป็นตะย่านกูนี่ พอเข้าไปเสียงหมาเห่าเป็นฝูงกลางเป็นดนเติบไฟมอดตึ๊บ พักตูใหญ่อัดตึ๊บพูดเป็นภาษาอังกฤษเลย เสียงคำรามเฮ้ยขึ้นโนดอ มันว่าบ่มีพักตู มันว่า no window ว่าท่านว่าภาษาฝรั่งดอกว่าผีฝรั่ง คันเป็นแต่เฮากับบ่ญาติบ่ได้ดอกบ่ฮู้จักภาษา ผู้ฮู้จักในตี้บาทนี่ ว่ามาที่นี่ไม่มีประตูออกนะ ว่าไม่มีหน้าต่างวุ้งวุ้งขึ้นมาเฮาขึ้นบาทนี่ โดนเติบข้างย่างขึ้นมาบาทนี่ คนอายุต่ำกว่า15 ปีห้ามเข้ามันจะช็อกตาย บุเดียวเสียงสนั่นปันพือขึ้นโมโลขึ้นมาได้ขีดินผุดปานโอ้มันเห็ดผีขายได้เงินปีหนึ่งเป็นพันพันล้าน พวกคนสลาดหากินน้ำคนโง่พันว่า ตาแนบเราจึงบอกว่าคนโง่ย่อมเป็นฉลาดของคนเหยื่อหรอวะ <laughs> นี่ไม่ใช่สื่อได้เลยเด็กพระสงฆ์องค์เจ้าห้องมันเฮ็ดไปจกหลอกจากแหลกบนพ้นจะพากันตายนะพาชาวบ้านหลงเข้าป่าเข้าดง เพราะฉะนั้น ผู้ใดผีปอบเขาหรือว่าเป็นปอบอีหลีเนี่ยนะจับมาปฏิบัติธรรมเนี่ยสัก7 วันเจริญสมาธิ นี่จับยัดใส่ดังนี่ผีปอบนี่มีสติอยู่ทุกลมหายใจนี่ มันมากินโลดครับมันมีนี่คอยนี่แห้งสิเป็นตะแสบกะสัน มันสิมาบอก อานาปานสติมุทธภูตังกัมมฐานังภาเวติ อานาปานสติกรรมฐานนี้เปรียบเสมือนยอดมงกุฎเป็นคิงแห่งกรรมฐาน ไปอยู่ป่าอยู่ดงผีสางคางลายมีบันได ไปโลดแล้วอย่าถิ่มลมหายใจนี่ มีสติอยู่ทุกลมหายใจ บ่มาไก่ผีปอบบ่มากายผีพายบ่มาไก่สัตว์หางฮี่ผีหางก่อมผีตาเปียกผีตามืดบ่มาไก่ ขนไก่บ่ได้ตกขนนกบ่ได้หล่นแล้ว ผีเลี้ยวมาตาผีสิแตกไม่กันเท่ากูสิเดกตาผีผะบะ เอาเรามันสวยละบาดนี่ผลมันจะหอด7:30แล้วเอาพากันทำวัดสวดมนต์แผ่จิตเมตตาไป
ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ร่วมรับฟังพระธรรมเทศนาในครั้งนี้ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและการเผยแพร่พระธรรมคำสอนต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องผู้สละโลกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ